ถูกไหมน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่
จ่ายตังค์ถูกไหมน่ะ
ขากลับก็จะประมาณเนี้ยที่ที่ไปไล่มาดูเต็มไปหมด
จ่าย
เออ
ไม่รู้อะไร
ฮะ
ขนุน
ถูกไหม
อันนี้อะไร ถั่ว อันนี้พริก โอ้อันนี้ผัก โอ้โห เต็มไปหมด ดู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 
เออ
โอ้โห
ถูกไหมล่ะ
คุ้มค่า
ตายไปห้าบาท
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับ เต็มเต็มหลังรถ
เจ็บมัน
เอาอีกไหมของ
ห้า ห้าสิบห้าถ้านั่นสาม
มะม่วงกระล่อนมะละกอ มีหอม
ยอนจ่ายไปเท่าไหร่ล่ะ
พี่ออนจ่ายสองร้อย
อืมกลับแล้ว
ออนห้าโลกับพอดีที่แล้ว
bye bye
มึงอะจ่ายกูร้อย
เดี๋ยวเดือนหน้าจะมาใหม่ ตึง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 เราก็เดินทางกลับแปงแปงเราก็จะแวะบำเหน็จ
ยี่สิบโลนะเด็กมันมีสองโลนะ ก็มีสองโลนั่น
เฮ้ยใครที่ไหนนั่น
นี่เดี๋ยวอ่ะ
พอฉันใกล้พิมพ์ก็ห้าเด็กเดียวก็
เดี๋ยว
อ่ะอ่ะ
ห้าก็สิบแล้ว
เออ
ทีเดียวใช้เจ็ดเดียวสาม
อ่าเราเดินทางกลับแล้ว
ก็แล้วเนาะ สิบพอดี
บรรยากาศน่าอยู่มาก บ้านดงลานดูดี bye bye ด้วยกลับแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
กลับแล้ว bye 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 โชคดี bye bye นี่เรากลับกันแล้ว เรากำลังเดินทางกลับ เราได้ของเต็มรถเลย กลับแล้ว
ลุงพี่ออนยักโล
กลับแล้วนะคะ
พี่ออนห้า
ทุกคน
ห้าโล
อ่า
อืม
จ่ายสองหน่วย แปดห้ากับสี่สิบ
อ๋อ